สวัสดีค่ะ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับช่องยุ้ยพระบ้านนะคะ แล้วก็พระบ้านทั่วทิศเพชรพิจิตรจัดให้บายยุ้ยนะ ก่อนอื่นนะ เรามาชมช่องทางการติดต่อกันก่อนนะคะ ก็ใช้เบอร์โทรแล้วก็ดีไลน์นะคะ 0954678770 นะคะ ทั้ง2ช่องเลยนะคะ หรือว่าพี่ๆท่านไหนนะคะ จะแคปรูปนะแล้วกดเพิ่มเพื่อนก็กดกันเข้ามาได้นะคะหนูขออนุญาตนะคะ ฝากช่องน้องใหม่นิดนึงนะ ยุ้ยพิจิตรบารมีพระเครื่องนะคะ เบอร์โทรแล้วก็ดีไลน์นะคะ 0612210065 นะคะจำง่ายนะ ก็เป็นพระหลักร้อยนะคะ หนูเสร็จจากช่องนี้นะ เดี๋ยวหนูก็จะไปไลฟ์ช่องนู้นต่อนะคะ ก็ยังเป็นน้องยุ้ยคนเดียวอยู่นะคะ อนาคตนะ หนูจะให้น้องนะคะ มาไลฟ์นะคะ ตอนนี้ น้องก็ทำคลิปเรียวนะคะ พี่ๆอาจจะเห็นหลายๆท่านแล้วน่าจะ สังเกต ถ้าใครสังเกตก็จะเห็นว่าเป็น <laughs> ไม่ใช่มือน้องยุ้ยนะ น้องนะคะ น้องมาช่วยงานนะ รายการแรกนะคะ เป็นพระนะคะ นี่ หนุมานหลวงพ่อสุ่นนะคะ สวยเชียวนะ นี่นะคะ นี่น่าจะเป็นหน้าโขนนะคะพี่นะ รายการแรกเราก็เปิดตัวด้วยของสวยเลยนะคะ หน้าพระสวยๆแบบนี้นะคะ ใครสนใจรายการไหนนะ แอดไลน์หรือโทรเข้ามาหาน้องยุ้ยได้นะคะพี่นะ นี่นะคะ ด้านล่างนะ ก็จะเป็นรอยลักษณะเป็น ลักษณะวงกลมหนูไม่แน่ใจนะ แบบนี้เขาเรียกรอยจานหรือเปล่านะคะ เปิดตัวด้วยรายการแรกสวยงามนะคะ รายการถัดมานะคะ เป็นพระนะคะ หลวงปู่สุขนะคะ วัดคลองมะขามเฒ่านะคะ รายการนี้หน้าพระนะคะ เป็นพระเนื้อเงินนะคะพี่นะ เงินแท้นะคะ แล้วก็เลี่ยมกรอบเงินมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ใบหน้าหลวงพ่อท่านตาจมูกปาก สวยงามชัดเจนนะคะ เราดูตัวหนังสือนะ นี่ ตัวหนังสือเนี่ยเป็นแท่งตรงเชียวนะคะ เหรียญนะคะ สวยนะคะ นี่หน้าพระสวยนะ จุดจ่ายตังมีครบนะคะ พี่นะก็ลักษณะเหรียญนะคะ เป็นเนื้อเงินนะ เป็นเนื้อเงินแล้วก็กรอบเลี่ยมเงินด้วยเงินด้วยนะคะ เลี่ยมกรอบยกซุ้มมาให้เป็นอย่างดีนะ ด้านข้างเหรียญเราก็จะเห็นนะคะ ว่ามีจุดไข่ปลานะ รายการถัดมานะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ7ชั้นนะคะ ปรก นาคปก7ชั้นนะคะ เจ้าคุณนอนะคะ วัดเทพศิรินทร์นะ ออกปี13นะคะ พี่นะ ออกปี13นะคะ นี่น้องชม หน้าพระสวยๆแบบนี้นะคะ นะ รายการถัดมานะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่ออีนะคะ วัดสัตหีบนะคะ เหรียญหลวงพ่ออีนะ นี่ ก็ห่วงนะคะ เป็นห่วงเชื่อมนะ หน้าพระผ่านการใช้งานนะคะ มีสนิมเขียวขึ้นนะ และสาแดงนะคะ โอ้โห อันนี้พระโคตรเก่าคลาสสิกเลยนะคะ เหรียญหลวงพ่ออีรายการนี้สวยนะคะ พี่นะ นี่นะคะ สวยจัง รายการถัดมานะจ๊ะ เป็นพระนะหลวงพ่อเงินนะคะ นี่เลี่ยมด้วยกรอบเงินนะ จอบเล็กหลวงพ่อเงินนะคะ เลี่ยมกรอบยกซุ้มให้แล้วเรียบร้อยนะคะ อันนี้หน้าพระนะผ่านการใช้งานนะคะ นี่มีสาสนิมแดงขึ้นนะ ขีตการนะคะ อยู่ตรง บริเวณซอกองค์พระนะคะ น้องยุ้ยซูมให้ดูใกล้ๆนะ สวยงามเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวสายๆนะคะ เดี๋ยวหนูทานข้าวเสร็จนะ เดี๋ยวหนูจะไลฟ์นะคะ อีกช่องหนึ่งนะ ช่องยุ้ยพิจิตรบารมีพระเครื่องนะคะ ใครสนใจราคาเบาๆนะ ไปเจอกันที่ช่องนู้นนะคะพี่นะ รายการถัดมานะคะ เป็นชินราชนะคะ นี่สวยนะ สีเดิมๆแบบนี้สวยนะ หนูว่านะ ด้านล่างนะคะ ก็จะเป็น อันนี้ขอบข้างก่อนนะ มีตาวัดนะคะ นี่ปั๊มตาวัดนะ ลวดลายนะคะ จีวรนะ สวยงามนะคะ เป็น ลายนะคะ น่าจะเป็นลายดอกพิกุลนะคะพี่นะ นี่สวยเชียว ชินราชองค์นี้สวยนะคะ พระดูเก่านะคะ มีเสน่ห์นะคะเนี่ย มีมนต์ขลังนะ ดูคลาสสิกดีนะคะพี่นะ มาเราไปต่อกันที่รายการถัดมานะจ๊ะเป็นพระหลวงปู่ทวดนะคะรุ่น3นะหลวงปู่ทวดนี่เป็นหลวงปู่ทวดผ่าปากนะคะเป็นเนื้อเงินนะคะพี่นะ เลี่ยมด้วยกรอบเงินนะคะนี่กรอบขึ้น คิดกันสนิมเขียวขึ้นแล้วนะ หลวงปู่ทวดนะคะหน้าพระสวยๆนะคะหลวงปู่ทวด ผ่าปากนะคะนี่ กรอบก็เป็นเงินแท้นะคะพระก็เป็นเงินแท้นะคะ โอ้อันนี้สวยจังนะนี่ด้านหลังนะคะโชว์หน้าพระนิดนึงนะคะเปิดไว้นะ สวยนะเนี่ย ใครสนใจนะโทรตรงมาหาหนูนะหรือแอดไลน์นะคะมีบริการเก็บปลายทางนะคะไม่ได้บวกเพิ่มนะคะเพราะว่าอันนี้เป็นโปรโมชั่นให้ลูกค้านะส่วน ใครโอนนะคะปกติเงินโอนอยู่แล้วเนาะ โอนก็ไม่ได้บวกเพิ่มนะคะนี่ รายการนี้นะคะหลวงพ่อกันนะคะวัดพญาตนะ โอ้โห ขอบข้างนะเหรียญสวยๆแบบนี้นะคะ ด้านข้างเหรียญนะคะเราจะเห็นนะคะว่ามีเส้นขอบตัดนะ รายการถัดมานะคะเป็นพระผงของขวัญปากน้ำนะคะเลี่ยมด้วยกรอบพลาสติกนะคะพระผง ของขวัญปากน้ำนะคะ รายการถัดมานะจ๊ะเป็นเหรียญนะหลวงพ่อกวยนะคะเนื้ออัปปะกานะคะวัดโคสิตารามนะคะนี่ มีรอยจานด้วยนะคะสำหรับเหรียญหลวงพ่อกวยรายการนี้นะคะเป็นเนื้ออัปปะกานะ โอ้โหรอยจานอยู่ทั่วองค์พระเลยนะคะ หน้าพระสวยๆนะคะนี่ด้านหลังนะคะก็จะมี ยันนะคะต่างๆนะพวกอักขระยันนะคะสวยงามเลยทีเดียวนะคะชัดเจนนะห่วงก็จะมีคราบปิ้นนะคะ ด้านข้างนะคะเราจะเห็นนะว่าเป็นเส้นขอบตัดนะคะสวยงามชัดเจนนะคะ รายการถัดมานะจ๊ะเป็นหลวงปู่เอี่ยมนะคะเหรียญหลวงปู่เอี่ยมโอ้โหอันนี้พระผ่านการใช้งานนะคะ เสมาข้างหลวงปู่เอี่ยมนะคะ นี่นะสวยๆนะหลวงปู่เอี่ยม ตัวหนังสือนะยังชงชัดนะเห็นนะเจ้าวาดวัดสะพานสูงนะคะองค์เก่า แล้วยันนะคะอักขระสวยงามชัดเจนนะคะ นี่มีรอยตัดนะคะตรงขอบข้างเหรียญนะจ๊ะ โอ้โห หลวงปู่เอี่ยมองค์นี้สวยนะคะพี่ๆนะ นี่ รายการถัดมานะจ๊ะเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะคะรายการนี้เป็นเนื้ออัปปาก้านะคะนี่หลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะเมื่อสักครู่นี้เป็นเนื้อเงินนะคะรายการนี้เป็นเนื้ออัปปาก้านะคะ โอ้โห สวยงามมากนะคะ อุ้ยขอประทานอภัยนะคะ รายการถัดมานะคะเป็นพระนะคะโสธรนะคะพระพุทธโสธรนะคะนี่ จังหวัดฉะเชิงเทรานะคะโอ้โห กรอบนะคะเลี่ยมยกซุ้มนะเป็นพญาครุฑด้วยนะคะ นี่นะโอ้โหอันนี้ เนื้อเงินนะคะพระโสธรเป็นเนื้อเงินแล้วลงยาด้วยนะคะกรอบนะคะก็เลี่ยมด้วยกรอบเงินเช่นเดียวกันนะคะโอ้โหหน้าพระสวยๆนะพี่นะ นี่นะคะ หนูดูเนื้อนะด้านหลังไม่น่าจะใช่เงินนะคะไม่ใช่เงินนะ โอ้โห นี่พื้นผิวเหรียญนะคะสวยๆนะ แต่กรอบเป็นเงินแท้แน่นอนนะคะกรอบเป็นเงินนะ รายการถัดมานะจ๊ะเหรียญหลวงปู่ไข่นะคะ อันนี้มีรอยจานด้วยนะคะเหรียญหลวงปู่ไข่นะโอ้โห หน้าพระสวยมากนะคะเลี่ยมด้วยกรอบเงินนะคะ โอ้หลวงปู่ไข่สวยนะคะองค์นี้นะนี่ตาจมูกปากนะคะสวยงามชัดเจนนะคะ อักขระก็ยังชัดเจนนะคะ นี่นะ เลี่ยมด้วยกรอบเงินนะคะ ด้านหลังเราจะเห็นว่ามีรอยจานนะคะด้านหลังนะ รายการถัดมานะคะ เป็นเหรียญนะคะหลวงพ่อเดิมนะคะรายการนี้เป็นเนื้อเงินนะคะเนื้อเงินลงยานะ เลี่ยมกรอบยกซุ้มมาแล้วเรียบร้อยนะคะ 2482นะคะ จันโค้งนะคะ หลวงพ่อเดิมนะคะ รายการถัดมานะคะ เป็นจำปีนะคะ หลวงพ่อสดนะคะ วัดปากน้ำนะคะ นี่นะคะ ปี 2500 นะคะ นี่ เป็นงานะคะ เป็นงานะ ส่วนตรงห่วงตรงบริเวณนี้นะคะ เป็นเงินนะคะ พี่ๆนะ เป็นเงินนะคะ นี่หมุนให้ดูนะ รายการถัดมานะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ ใครปิดนะ น้องให้กล่องไปด้วยนะคะ พระสมเด็จนะ หนูดูพิมพ์นิดนึงนะคะ รายการนี้เป็นเกศบัวตูมนะคะ พี่นะ โอ้โห ดูหน้าพระนะคะ สวยงามเลยทีเดียวนะคะ เนื้อหามวลสารสวยๆนะ เนื้อนี่เป็นขนมตุบตับเลยนะคะ รายการถัดมานะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ เดี๋ยวหนูขออนุญาตดูพิมพ์นะ อันนี้น่าจะเป็นพิมพ์ใหญ่นะคะ อันนี้เป็นรายการพิมพ์ใหญ่นะคะ สมเด็จวัดระฆังนะคะ เกศทะลุซุ้มนะคะ พี่นะ นี่นะ สวยๆนะคะ อันนี้ครูดูโคตรเก่านะพี่นะ ด้านข้างนี่รอยยุบยับย่นนะคะ ด้านหลังก็แตกนะคะ โอ้โห ชัดเจนมากนะคะ สำหรับรายการนี้นะคะ พระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะ ใครสนใจก็ทักมาหาหนูนะจ๊ะ รายการสุดท้ายสำหรับ EP นี้แล้วนะคะ ก็เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ วัดช้างให้นะคะ นอนกล่องมาแบบนี้เลยนะคะ หลังเตารีดนะคะ ปี 05 นะคะ หลวงปู่ทวดนะ โอ้โห อันนี้เก่านะพี่นะ นี่ด้านหลังนะคะ เขียนว่าเฉลิมพลนะคะ เฉลิมพลนะ ใครสนใจนะคะก็ add ไลน์นะคะ ตามเบอร์ที่น้องยุ้ยให้นะคะ เดี๋ยวให้ชมช่องทางการติดต่ออีกรอบหนึ่งนะคะ ยุ้ยพระบ้านนะคะ แล้วก็พระบ้านทั่วทิศเพชรพิจิตรจัดให้ by ยุ้ยเบอร์โทรไลน์ 0954678770 นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ฝากช่องน้องใหม่ด้วย ยุ้ยพิจิตรบารมีพระเครื่องนะคะ 095ขอโทษนะคะ 0612210065 นะ เบอร์โทรแล้วก็ดีไลน์ใช้เบอร์เดียวกันนะ ใครปิดพระนะคะ หนูขออนุญาตจัดส่งวันพรุ่งนี้พร้อมกันเลยนะคะสำหรับวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ทั้งสองช่องนะ แล้วก็เดี๋ยวสายๆนะ เราไปเจอกันช่อง ยุ้ยพิจิตรบารมีพระเครื่องนะคะ ฝากด้วยนะคะ เป็นช่องพระราคาเบาๆหลักร้อยของน้องยุ้ยเองนะคะสำหรับวันนี้ขอบพระคุณมากนะคะ พี่ๆขาสวัสดีค่ะ